แม่ครับเล่าเรื่องผีให้หนูฟังหน่อย
ได้ครับ วันนี้แม่เตรียมเรื่องผี ผีตายทั้งกลมนะครับ มาให้น้องดัดฟังนะครับ
ช่อง Dutch Kung เองครับ เพื่อนๆช่วยกด Like กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ
ผีตายทั้งกลมนะครับ เป็นผีไทยนะครับ ผีตายทั้งกลมเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะลูก เขาตายขณะที่กำลัง
ครับ
ตั้งครรภ์หรือไม่บางทีก็คลอดลูกแล้วตาย
คอด
ลูกตายทั้งแม่ทั้งลูกอะไรแบบเนี้ย เหมือนแม่นาคอะ ผีตายทั้งกลมเนี่ยจะแสดงอาการหลอกหลอนคนในรูปแบบต่างๆ เช่น ถ้าใครเดินผ่านบ้านที่มีหญิงตายทั้งกลมตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงกล่อมเด็กวังเวงมาจากในบ้านที่มีหญิงตายทั้งกลม หรือหนักหน่อยอาจจะมีคนเห็นเปลเด็กผูกอยู่บนคบไม้สูง โดยมีผีตายทั้งกลมนั่งกล่อมลูกอยู่ข้างล่าง แล้วเขาก็จะยื่นมือยาวๆขึ้นไปไกวเปลให้ลูกนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะลูก เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังที่จังหวัดระยองอ่ะ มีคนเห็นผีตายทั้งกลมด้วย เขาบอกว่า หลังมีชาวบ้านในพื้นที่ล่ำลือว่าเจอวิญญาณหญิงสาวผีตายทั้งกลมวิ่งไล่ตาม และมักจะมายืนอยู่ตรงต้นยางทางเข้าหมู่บ้านเป็นประจำ คนที่เคยเห็นนะคะมาเล่าว่า ตอนนั้นเขาขี่รถ จักรยานยนต์เข้าหมู่บ้านผ่านต้นยางต้นนี้ลูก เจอผีสาวครึ่งท่อนนะ ไม่มีขาลูก สวมชุดสีขาว ลอยตามรถมาจนต้องขับรถหนี พอถึงบ้านเขาก็ล้มป่วย ญาติต้องนำส่งโรงพยาบาล เชื่อว่าเป็นเพราะดวงตกวิญญาณเลยมาขอส่วนบุญ แล้วก็มีชาวบ้านคนอื่นอีกนะครับ พาไปดูบ้านร้าง2ชั้นนะ ห่างจากต้นยางประมาณ500เมตร บอกว่าเขาเคยพบเจอผีตายทั้งกลมกันบ่อยๆ บางคนเจอผู้หญิง หมุนคอรอบตัวเลยลูก แล้วก็วิ่งไล่ตามรถ บางคนเขาก็เจอเป็นผู้หญิงนั่งห้อยขาอยู่ที่กำแพงนะครับ บางคนก็เจอกำลังแกว่งเปเลี้ยงลูกอยู่บนต้นมะขาม ชาวบ้านบางคนถึงกับพาร่างทรงมาพิสูจน์เลยครับ แต่พอเข้าไปได้แค่กำแพงก็ต้องชะงัก เพราะวิญญาณมาสิงร่าง ไม่พอใจที่เข้ามาลบหลู่ ส่วนวิญญาณดังกล่าวนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าน่าจะเป็นผู้หญิงสาวรายหนึ่งที่เคยมาผูกคอตายแถวนั้นลูก พอแค้นที่สามีไปมีเมียน้อย แล้วชาวบ้านที่มาเจอผีตายท้องกลมส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะครับ เขาจะมาหลอกแต่ผู้ชายลูก
ทำไมไม่หลอกผู้หญิ
ก็เหมือนเป็นพวกเดียวกันมั้งไม่อยากหลอกผู้หญิงเหมือนกัน เพราะผู้หญิงคนเนี้ยที่เป็นเรื่องจริงอะเขาแค้นผู้ชายไง เพราะแฟนเขาอะไปมีเมียใหม่ เขาก็เลยมาหลอกแต่ผู้ชายครับ จบแล้วเรื่องผีตายทั้งกลม น่ากลัวไหมลูก
น่ากลัวครับ
ได้เวลานอนแล้วครับ บอกลาเพื่อนๆแล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย